เมื่อวันอังคารที่ 6 กันยายนที่ผ่านมา นายอิสระวงศ์รุ่ง รองผู้อำนวยการธนาคารออมสินกลุ่มลูกค้าบุคคล เป็นประธานในพิธีจับรางวัลในกิจกรรมส่งเสริมการตลาด มหัศจรรย์วันสีชมพูครั้งที่ 17 เพื่อมอบรางวัลกระเป๋าอีฟแซงโรรอง รุ่น YSL Monogram Cup Bus มูลค่า 72,500 บาทจำนวน 1 รางวัล ให้กับลูกค้าผู้โชคดีที่ถือหรือสมัครบัตรเครดิตธนาคารออมสิน และกดเงินสดด้วยบัตรเครดิตผ่านเครื่อง ATM หรือชำระสินค้าและบริการด้วยบัตรเครดิตธนาคารออมสินผ่านเครื่อง EDC ในช่วงวันที่ 22-28 สิงหาคม 2559
ขอแสดงความยินดีกับลูกค้าผู้ถือบัตรเครดิตธนาคารออมสินที่ได้รับรางวัลกระเป๋าแบรนด์เนมในครั้งนี้แล้วก็ขอให้ท่านโชคดีนะครับแล้วใช้บัตรของเราเรื่อยๆก็จะมีสิทธิ์รับชิงรางวัลในทุกสัปดาห์จนกระทั่งถึงวันที่ 1 มกราคมปีหน้าเลยครับ
ทั้งนี้นายอิสระวงศ์รุ่ง รองผู้อำนวยการธนาคารออมสินยังกล่าวอีกว่า ขอให้ลูกค้าผู้ถือบัตรธนาคารออมสิน มีความเชื่อมั่นไว้วางใจในการให้บริการของธนาคารออมสิน ว่ามีความปลอดภัย และก็จะดูแลลูกค้าเป็นอย่างดี